บังเล็กรูทวารขาวผมไปเจอที่ศาลพระภูมิก่อนเข้าเรือนจำวัยหนุ่มบังกำลังดูดม้าไอ้เราก็ได้ยินชื่อบังมาจากข้างนอกแล้ว คนนี้เหม็นจริง ฉายาเล็กมาคนเดียวไม่ได้มาเล่นเล่นโดนล่อติดขอบอ่างอาบน้ำกินน้ำใบบ่อบก ผู้คุมนายมาสะกิดขาปลุกบังเล็กตั้งแต่นั้นบังแกได้เป็นแม่บ้านไปเลย เผลอไปก้มเก็บสบู่สามสิบต่อหนึ่งตาเหลืองมาจนถึงวันนี้ฉายาที่บางขวางของบังเล็กมัจจุราชรูดากแม่บ้านควรแดงผมนี้แหละคนล่อบังเล็กไปโดน